สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับ
จ่าเข้มรถซิ่งนะครับ
เรามีรีวิวอะไรครับ
วันนี้ขออนุญาตนำเสนอรถต่อเดียวรถบรรทุกนะครับ สายทำมาหากินนะฮะ
สายทำมาหาแรก
หาแดก
อ่า
หากินนะครับ ขออนุญาตใช้คำหยาบนิดนึงนะฮะวันนี้เรามีรถตอนเดียวนะครับโอ้หลายคันเลยนะฮะ วันนี้อยากจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะเอ้ยวู้
โอ้ยแสจังวะ
เอ้ ย นะฮะมาดูรถนะวันนี้ใครหารถคอก
รถตอนเดียว
รถใส่บรรทุกใส่ผลไม้
รถวิ่งงาน
นะฮะมาเลยนะครับ
รถขนของ
ขนได้ทุกอย่างครับผม
ผักได้ไหม
ได้ครับผม
ผลไม้ได้ไหม
ได้ฮะ
อ๋อเอาเปิดโปรโมชั่น
เตรียมตีเตรียมตีเลย
อ่า
โปรโมชั่นวันนี้ค่าจัด
เฟ่
ตะโอน
เฟ่เฟ่
พรบภาษีประกันน้ำมันน้ำมันน้ำถัง
เฟ่ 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 เฟ่
ไปแล้ว
เออ
<laughs> ส่งรถ
ทั่วไทย
สิไฟแนนซ์
หน้าบ้าน
แม็กไหม
ยางใหม่
พี่
อ่า
เอ อโอ้ย
โชว์บรรทุก
พี่
ไอเอาใหม่เอาโชว์บรรทุก
พี่
กระทะมาเสริมแหนบ
พี่ พี่
คอกใหญ่
พี่
อ่ามูลค่ารวมของแต่ง
สี่หมื่นกว่าบาท
ใบจดวิศวะ
พี่
อ่า
ออกไปพร้อมใช้งานนะครับ
จ่าโบกไม่ต้องกลัวเลย
นะ
โบกจ่าคืน
โบกจ้าโบกโบกโบกแขนขาโบกโบกโบกเอาคนละโบกละ
คนละโบกแล้ว โอเคครับผมอันนี้มารีวิวรถตัวเปล่าก่อน
มาเรามีทั้งแบบธรรมดากับที่แบบ ใส่คอกฝั่งนู้นนะครับ
เฮ้ยอ๋อคันนี้ด้วยดิ
คันนี้ไงคันหนึ่งไง
โอ้ตก อ่าเริ่มจากคันนี้ก่อนเลย
คันนี้รีแม็กนะครับเครื่อง สามพัน
All New Spark หัวเดียว
ใช่คันนี้ปีสิบเก้านะครับ
ตัวนี้ก็แม็กเดิมยางเดิมติดรถมา
นะเดี๋ยวเปลี่ยนให้อันนี้
เปลี่ยนอ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนให้เดี๋ยวคันคันนี้เดี๋ยวมีจัดคอกใหม่ไหม
ใช่ได้เปลี่ยนให้ เดี๋ยวใส่คอกไปนู้นเลยนะครับ
เออเอาเดี๋ยวคุยกันก่อนนะเอาร้อนก็ได้
อ่า แบบนี้ก็ได้แต่ราคาก็ถูกไง
ร้อนก็ได้
อ่า
คอกก็ได้ตู้ทึบก็ได้
ใช่ครับผม ได้หมดฮะ
อ่าตู้เตี้ย
ได้
ตู้สูงคอกเตี้ย
ได้ครับ ได้ฮะ
โอเคนะ
ได้ครับผมมี
รู้เรื่องครับผม
อันนี้รอใส่เลยใส่ตู้ใส่คอกคือแบบว่าถ้าใส่คอกก็เยอะเข้าคนก็ไม่เอาใช่ไหมล่ะ
อ่าก็ต้องมีให้เลือกบ้าง
เราก็เอาแบบเปล่าๆบ้างเผื่อใครอยากใส่ตู้อะไรเงี้ย
อ่า อย่าได้ถูกๆเอาไปเอาใส่เองก็ได้
นะ เดี๋ยวใครเอาอันนี้เปลี่ยนแม็กให้เลย
เปลี่ยนแม็กให้ครับผม
ครับผมยังไม่ทำทำไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยถ้ามีเรามีอะไรให้เราต้องกินที่นี่เอาเปลี่ยนแม็กให้ครับผม
อ่า แม็กมาเอ
เฮ้ย
อ
เอามาดู
นะ นี่นี่นี่อันนี้เปลี่ยนแล้วข้างหลังใส่แล้ว
อันนี้ใส่ยางอะไรครับผม
ยาง เอ็กซ์ ซี ดี
เฮ้ยรอกระทะพา
พาโอ้
เสริมแหนบเรียบร้อยแล้ว
ไหนเสริมแล้วเสริมแล้ว
เอายังเหรอ เอาเอาไม่
ดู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 เสริมแหนบเสริมแหนบ อ่ะนั่ง
เอามามาอ่ะ เอาเสริมแหนบแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าแผ่นเอ
เอ้ยโชควันเด็ก
อเปลี่ยนโช้คมาโช้คเออ้โอ
เอ ย อัน้นี้ท่อนล่างพร้อมแล้วน้ำหนักกี่ตันครับผม
สองตันครับ
เฮ้ยน้อยไป เอากี่ตัน
เอาสี่ตันครับ
สี่ตันครับผมแต่ว่าท่อนบนก็เอาไปตีตู้อะไร
ครับผม ไม่ต้องต้องไปใส่เพลาลอย
อ๋อต้องมาใส่เพลาลอย
เราจะไปขายฝันให้เขาครับเอาขายความจริงนะฮะ
อ๋อ สามตันนะ
คนซื้อเขารู้อย่าไปอย่าไปโม้เยอะนะฮะ
เออสามตันนะ
นะ
พอได้อยู่
วันนี้เรามี ทั้งล้อเดิมแล้วก็ล้อเพลาลอยนะครับกระทะผ่าธรรมดา
เฮ้ยเผาลอยมีเหรอ
มีสองคัน
อยู่ไหน
อยู่ฝั่งหลังไม่ไม่อันนั้นไม่ขาย
ติดจองเรียบร้อยแล้ว
ครับมีมีมาใหม่คันหนึ่ง
อ๋อมีเอาเดี๋ยวมาใหม่อีกครับผม
นะเอา
อ๋ออันนี้
ดีแม็กดูคันนี้ ดีแม็ก สามพัน นะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ปีอะไรครับเนี่ย
ปีสิบเก้าครับ
โอ้ตัวใหม่ล่าสุดเลย
อ่านะครับปีสิบเก้านะคันนี้นะ
อันนี้มาร้อนๆนะฮะเซ็ตบนอยากได้ทรงไหนบอกจะบอกช่าง
นี่ ดูภายในดูภายในนะครับ
โอเคนะผมเนียนกิฟบอกไม่แตกบอกไม่ยุ่ยหัวเกียร์ไทเท
อ่า อ่าโอเคเราไล่ไปเลยเราไม่ต้องดูเยอะมาอ่า
ไล่ทีละครั้งนะผม
นะครับ
คลิปนี้อยู่กันยาวๆ
มายาวสักสิบ
สิบนาที
สิบห้าทีครับอ่ะมานะครับคันนี้
อ๋อ อันนี้เรโว
รีโวนะครับคันนี้ สองจุดสี่ เจ นะครับ สองจุดสี่ เจ เครื่อง สองพันสี่ นะครับคันนี้ปีสิบแปดนะฮะอ่านะครับคันนี้มาแบบนี้ยังไม่แต่งดูเลย
มาแบบร้อนๆเหมือนกัน
นะเดี๋ยวนะ
ล้อกระทะเดิม
เดี๋ยวอนาคตมันจะจะแต่งให้ใช่ไหมเปลี่ยนไหม
อ่าเปลี่ยนครับผม
เปลี่ยนอะไร
แม็กแต่ง
เออ
ยางใหม่เอ
เฮ
ไป
ไปนะครับ
ไม่พอ อันนี้ยังไม่ได้เตรียมทำนองกันมา
<laughs> นะ ดู ล้อเดิมล้อเดิม
ล้อเดิม
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนยังไง
เอ็กซ์ ซี ดี ทู
เฮ้
เฮ้ยล้อกระทะผ่าเฮ้ย
เฮ้ เออ
แล้วข้างบนเนี่ยล้นๆก็ใส่ให้
เดี๋ยวใส่มันใส่ทั้งคอกทั้งตู้
แล้วแต่จะเลือก
ครับแล้วจะเลือกเลย
อ่าครับผม
อ่าดูภายในคันนี้แหละนะ
ดูภายในหน่อยดูภายในหน่อย
สองจุดสี่ เจ
ตัวนี้เป็น J ธรรมดา
J ธรรมดาแต่ว่า
J ธรรมดาก็จะมีแอร์แบ็ก
นี่ กระจกไฟฟ้า
กระจกไฟฟ้ามองข้างไฟฟ้าอ๋อได้มองข้างไฟฟ้าแล้ว
อ่า ตัวใหม่ตัวใหม่ได้กระจกไฟฟ้าถ้าตัวเก่าไม่ได้นะครับอ่านะครับนะ
อ่า อันนี้ข้อดีนะผมได้รถปีใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อ่า
ราคารอฟังท้ายคลิปนะผมสนใจคันไหนก็
รีโวสองจุดสี่
เดี๋ยวบอก
เจ นะครับ
ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่
รอใส่คอกนะฮะ
รอใส่คอก
อ่าใครซื้อคันนี้คุณพี่ดูเนี่ยไปก่อนนะฮะ อ่าแหนบเดิมนะครับแหนบเดิม
เป็นแหนบเดิมอยู่
นะฮะ
ใส่ให้ไหม
เดี๋ยว ใส่ให้ฟรี
เฮ้ย
ไม่เสียตังค์สักบาทเอาไปเลยไม่ต้องเสียเอ
บาท เลย เสียเอ้ยมาแยกย้าย
อ นะ นะรีโว สองจุดสี่ ปีสิบแปด สิบเก้านะคันนี้นะครับนะ
นะครับผม
ไม่ต้องดูอย่างอื่นนะครับใครอยากดู inbox มาเดี๋ยวถ่ายรูปไปนะครับหลายคันนี้รีวิวรัวๆ
เออ คันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ได้รถปี
ปีสิบแปด สิบเก้านะครับ
โอ้ใหม่ของใหม่อีกแล้ว
ใหม่มากเลยแล้วก็คันนี้ผ่อนอยู่ เก้าพัน นะครับ
เออ
นะอันนั้นผ่อน เก้าพัน
ผ่อนอยู่ตกอยู่เก้าพันมีมีมีช่วยผ่อนไหม
นี่ก็เก้าพัน มีใช่ผ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรวบทีเดียวเลย
เราโอเคเดี๋ยวรวบทีเดียวเลย
<laughs> นะครับมาหลายคัน
ตอนนี้อยู่กับ
หลายคันจัด
โตต้าเรโว
รีโวคันนี้
สีเทาเมทัลลิก
สองจุดสี่ เจ พัทนะครับมาดูเลยนะครับดูล้อก่อน
อันนี้แม็กเดิมยางเดิม
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับผม
เปลี่ยนให้ฟรีเปลี่ยน
ฟรี ใส่แม็กแต่งยางใหม่ฟรี
ฟรี
สองคู่หน้าฟรี
ฟรี โย
สองคู่หลังยางยางบรรทุก
ฟรี ฟรีโอ
เออ้
ยนะครับ
นี่กระจกมองข้างโครเมียมนะผมไฟลงไฟเลี้ยว
นะไม่ต้องดูเยอะเอาเอาคันนี้รถคอกแล้วนะครับ
โอ้
นี่ สองจุดสี่ เจ พัทนะครับนี่
ตัวนี้ก็สองจุดสี่ J Plus เหมือนกัน
อ่าอันนั้น
อ๋อ J Plus มันจะมีอะไร
อันนั้น J ธรรมดาอันนี้ J พัท
J Plus มันจะมี Power Mode กับ
มีพระโหมดแล้วมีไฟฟ้าแล้วก็มีแอร์แบ็กเหมือนกันนะครับ
Eco Mode เดี๋ยวไฟฟ้ามีล็อกด้วยแล้วก็มี
อ่า
พับเก็บออโต้นะผมโอ้ดีดี
นะนี่นี่นี่มาแล้วคอกมาแล้ว
อันนี้คอกจัด จัดของใหม่ให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชั้น
เก้าเก้าชั้นครึ่ง
อ่าเก้าชั้นครึ่งนะครับ
ถอดได้ไหมเนี่ย
ถอดได้
อ่านะผม
อ่าถอดได้ถอดได้ดูดู
อันนี้ก็มีที่ขั้นคอกด้วย
อ่านี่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 อะไรอะไร
ยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู
ผู้
ล้อกระทะพา
พา
เสริมแหนบโชคบรรทุก
แนบ ไม่ โชคบรรทุก
โชคบรรทุก
<laughs> ขออย่างเดียว
เบ็ดเสร็จเท่าไหร่
สี่หมื่นครับชุดแต่ง
ครับผม
นะฮะ
ก็สำหรับรองรับหนักสามตัน
อ่าสามตัน
ประมาณนี้
สองสามตันนะ
วิ่งวิ่งแบบปลอดภัยนะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นเพลาเดิมนะครับ
เป็นเพลาเดิม
ขออนุญาตท่านอีดูคลิปนะคันนี้เพลาเดิมนะครับ
เพลาเดิม
ถ้าเพลาลอย inbox มาเลยจะหาให้นะครับผม
อ่า
นะ
ต้องค่อยๆหา
ชอบหาเฮ้ยจ่าทำไมรถทำไมเป็นเพลาเดิมก็ขายขายเป็นเพลาเดิมนะครับ
แต่บอกก่อนว่าข้อดีของเพลาเดิมก็คือมันไม่ได้วิ่งมาหนักนะผม
อ่า อ่าใช้เน้นปริมาณแต่ว่าใส่ใส่ของไม่หนักนะ
เออ มันแล้วแต่แล้วจะเป็นบรรทุกอะไร
อ่า ครับผม
อันนี้ก็ฝากผลไม้สายชาวไร่คือสองพันแปด
นะ สองจุดแปด คันนี้ นะครับมีทั้ง สองจุดแปด นะครับ
สองจุดสี่
สองจุดสี่ แล้วก็ ดี แม็ก สามพัน นะครับ
นะครับผม
มาน้องน้องเล็กเรา
อ่าน้องเล็ก
อ่าดีแม็กสองจุดห้า
อันนี้ All New
อ่า
สองจุดห้า
นะครับ สองจุดห้า
สปาร์ค สปาร์ค
สปาร์คนะครับคันนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ
เอา
รุ่นเป็นรุ่นอ่าอ่าเขาเรียกรุ่นแรกๆเลยตอนนี้นะครับถ้าบรรทุก
ขัด ตัวแรกๆนะครับผม
นี่ตัวอย่างตัวอย่างพี่ อะไรอะไรอะไร
ที อี สามเจ็ดฟรี
เฮ้ย
ล้อแต่งฟรี
ฟรี
ยางใหม่แม็กใหม่ฟรีน็อตแต่งก็ใส่ฟรีข้อเบรกก็ใส่ฟรี
ฟรี ฟรี ฟรี
จุกลมก็ใส่ฟรี
ฟรีลมยางก็เติมฟรีเอ้ย
ไป ฟรี โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วพี่น้อง
แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้
เอาดูข้างบนดูเดี๋ยวข้างบนเขาเอาข้างล่างเหรอ
นี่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  โอ้มึงเยอะเจ็ดนี่นะฮะนะ ใครบอกว่าผมใส่ยางเก่านะคุณพี่มาดูไปยางครับนี่นี่นะครับ
อย่าว่าแต่ปียางเลยฮะ
มาดูมาดูนี่ใกล้กล้องนะสัปดาห์หันกล้องดีนะสัปดาห์ที่สามสิบเอ็ดนะครับคริสตศักราชสองพันยี่สิบนะจ๊ะ
ปัจปัจจุบัน
นะปีปียี่สิบปีนี้ปียี่สิบเอ็ด
เอ้ยทำไมยางมันเกือบหนึ่งปีประธานโทษพี่มันออกจากโรงงานวันนั้นกว่าจะมาถึงผม
ก็มา เออ ปี
ก็ปกติ
ปีสองพันยี่สิบเอ็ดยังไม่เคยเห็นเลยฮะคันนี้เฮ้ยคันนี้ไม่ท่อซิ่งเอ้ยคันนู้นดีกว่าคันนู้นเออนะ
ใช่ อ่าคันนู้นคันนู้น นี่นะผมยาง
ดูข้อ
เอ็กซ์ ซี ดีทู
พี่
ล้อกระทะผ่าโชคบรรทุกน้ำหนัก
เจ้า นัก
เสริมแหนบ
แนบเปลี่ยน
โชค ไปแล้ว
เอาละ
อันนี้ก็คอกเก้าชั้นครึ่งคอกอ่าคอกสั่งตรงสเปคมือหนึ่ง
นะ คอกคอกใหม่นะพี่อันนี้ไม่ใช้งานนะ
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่ารอยเชื่อมไอเขาเรียกเคลือบ
อันนั้น เขาเขาทาสีไง
ทาสีกันอะไรกันสนิม
อ่า การสนิมอันนี้คอกใหม่ของนั้นคอกเก่าเก่าถามว่าเก่ากับใหม่ก็ไม่ต่างกันนะเยอะนะ
เออ โอ้ คอกอะไรนะ
เดิม คอกรั้วเขาเรียกรถรถรั้ว
คอกคอก คอก อ๋อรถรั้วรถคอก
เขาเรียกว่ารถรั้ว
คอกใหม่ทำไมดำแท้อ๋อสีกันสนิมครับผม
มันสีสีอ่านะ
อย่าอย่าซอกกาวหลายพี่น้อง
โอ้โห มาคันนี้ได้ liner ใหม่นะจ๊ะ
อ๋อร้านของแอโรคาร์
อ่าแอโรการ์ดนะครับ liner ใหม่
แล้วก็เอกลักษณ์ของเราเหล็กดัดข้างหลังจะเป็นทรงนี้
อ่ะนะครับ
ทรงนี้
มา
ประมาณนี้
คันสุดท้ายนะครับวันนี้เอาเบาๆจำจิ้มจำจิ้มนะครับ
เดี๋ยวรีโวคันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับผม
รีโวคันนี้สี่แสน
เอาไม่ใช่ผู้ผิด All New ประมาณเท่าไหร่เมื่อ กี้
All New เออราคาลืมแจ้งนะครับสามแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ
สามแสนเจ็ดหมื่นบาท
ผ่อนอยู่เจ็ดพัน
ผ่อนอ๋อคันนี้น้องสุดเพราะผ่อนถูก
ใช่ ผ่อนเจ็ดพันนะครับไอ้หนึ่งสองสามสี่ผ่อนเก้าพันนะครับ
อ่า
นี่ก็ผ่อนเก้าพันเหมือนกัน
เอามาดูตัวนี้ตัวจี๊ดเลย
อ่า นะคันนี้รีโว สองจุดสี่ J พัทเหมือนกัน
เฮ้ยแปด
เอ้ย สองจุดแปด J พัทนะครับ
ตัวนี้ท็อปสุดในรุ่นหัวเดี่ยวแล้ว
ครับผม
สำหรับเรโว
นะนี่ใครเอาแม็กใหม่จะใหม่จัดให้ไหม
จัดให้ฟรี
พี่จะตังไหมเสียสักบาทไหม
ไม่เสีย ไม่
โอ้โห
มีอะไรให้เรียกบ้าง ที อี สามเจ็ด
เจ็ด อาร์ พี เอฟ วัน Maxwell อาร์ อี สามศูนย์ อะไรอย่างหนึ่ง
ซี อี ยี่แปด
เออนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ประมาณ สี่ห้าลายนะครับ
หรือชอบลูกทุ่งลูกทุ่ง
ใส่ล้อเดิมกระทับนี่เลย
เออจะเปลี่ยนกระทะใหม่ก็ได้นะผมผมมีให้เลือกเอาแบบนี้เลย
แบบนี้ก็ดีนะ ตกตกหลุมก็ไม่เป็นไรนะ
ตกหลุมไม่ไหม้ตกไฟไม่ไหล
อย่างนี้อันตรายนะครับแต่ว่ามันสวยงามนะครับ
อ่าก็แล้วแต่สไตล์แต่ละคนแล้วกัน
ครับผมนะ
อ่า
คันนี้ สองจุดสี่ J พัท
แปด สองจุดแปด เจ พัท
เอาเหรอ
ลืมอีกแล้ว
ลืมอีกแล้ว
อ่ะ
ลืมอีกแล้วคันนี้
คันนี้
คันนี้
กระจกไฟฟ้า
นี่ตกไฟฟ้านะครับ
มองข้างไฟฟ้า
อ่า
ดูไม้หน่อย
เฮ้ย
ไม้เก้าหมื่นนะครับผมรถปีสิบแปดสิบเก้าไหม
ไม่เก้าหมื่น อ่านะครับบูทบูท
รถปีใหม่ เฮ้ยโอ้โหควันไหลควันไหลควันไหล
เออเออ
พอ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 
มานะครับ
โอ้โห
สองจุดแปด J พัทโฮซิ่งนะครับใส่วัดบูทเท่ๆแต่บูทประมาณสิบ
คันนี้
สิบห้า
บูทบูทธรรมดา
บูทตามเครื่องเขาไม่ทำเครื่อง
อ่าอันนี้บูทบูทเดิมโรงงานแต่ว่าใส่ท่อ
คือใส่เพื่อความเท่ นะดูท่อดูท่อดูท่อนะครับ
แฟดไหมคิดว่าแฟดแฟดไหมคันนี้แฟดไหม
ฮะ
แฟดไหมหรือว่าเปลี่ยนท่อ
ไม่แปดไม่แปดธรรมดา
แล้วท่อเดิม
อ่า
บูทเดิมอยู่ประมาณสิบสี่สิบห้าปอนด์ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งบาร์
สิบไม่เกินยี่สิบ ครับ
เออหนึ่งบาร์หน่อยๆอ๋อ
เฮ้ย remap ดีกว่า ช่างไทย remap นี่ไง
อ๋อ remap ควันดำมาแล้ว
อ่า
ว่าแล้วคันนี้เหยียบติดตีนดีจริง
นะฮะ
สองพันแปด remap ท่อซิ่ง
นะครับดู แหนบแหนบกี่แผ่นข้างล่างกล้องไป
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
โอ้โห
พูดสำลักสำลักเลยเฮ้ยเปลี่ยนโช้คมาด้วยคันนี้นะฮะเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยคันนี้มีโช้คติดรถมาอะไรเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
โชคอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่โช้คเราโช้คติดรถเฮ้ยโช้คอะไรวะ โช้ค
โชคขาว
โช้คขาว
โชควินเนอร์ไม่ใช่
อะไรสิไม่ใช่ไม่ใช่วินเนอร์
ไม่ใช่วินเนอร์นะ
เออ
ใส่วินเนอร์ก็รวยแล้ว
เอา เออไม่รู้ว่า power อะไรที่อย่างอะโช้คใหม่คันนี้
อ๋อโชค power อะไรสักอย่าง
โช้คดีกว่าที่ร้านผมใส่นะครับนะนะบอกเลยมาคันนี้ก็สี่แสนแปดหมื่นห้าพันนะครับผ่อนอยู่ประมาณ
อ่า
เก้าพัน นะอ่ะ โปรโมชั่นวันนี้นะครับ
อย่าเพิ่งยังไม่กล้องยังไม่เข้าที่
อะไร เอาเหรอ
เอาเดี๋ยวบอกสมบูรณ์คันนี้ก่อนถ้าใครได้คันนี้ไปดีโดดเด่นแน่นอน
คันนี้ คันนี้สี่แสน
เพราะ เดี๋ยวดิ
อะไรอะไร
บิ้วก่อนดี
รีบอะไรเร็วๆเลยมันรีบร้อนร้อน
ไม่ร้อนแล้วผมใจเย็น
เหรอกลัวดำกลัว
คันนี้ได้เครื่อง
อะไรนะ
คันนี้ได้เครื่อง
สองจุดแปด
เครื่อง
สองจุดแปด
เครื่อง
สองจุดแปด
เออมี
รีโว
เธอ
โบ
รี
โบ
รีแมป
<laughs> ก็รีโว
ท่อ
ซิ่ง
วัด
บูท
จัด
ไป
เออ ไปไม่ลุ่งแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวเอามุมรวมกว้างๆก่อน
<laughs> พอ รีโว สองจุดแปด นะครับปี สิบแปด สิบเก้า นะฮะคันนี้นะครับเออมีคันไหนปียี่สิบป่ะจำไม่ได้คันหนึ่งอะจำไม่ได้แล้วนะครับสี่แสนแปดหมื่นห้าพันนะครับผ่อนอยู่ เก้าพัน นะครับคันนี้ ดีแม็ก สองพันสิบห้า นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทผ่อนอยู่ เจ็ดพัน นะครับคันนี้เนี่ยรีโว สองจุดแปด J พัทนะครับ สี่แแสนแปดหมื่นห้าพันผ่อนอยู่ เก้าพัน เหมือนกันนะครับคันนี้ Revo สองจุดสี่ เจ ธรรมดานะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะฮะคันนี้นะครับ D-Max นะครับ หนึ่ง เอ้ย สาม สามพัน นะครับเป็น
โอ้สามพัน
สามพัน Blue Power นะครับคันนี้ปี สิบเก้า ยี่สิบ นะครับเอ่อ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ เก้าพัน เหมือนกันนะครับทุกคันนะครับจ่าเข้มช่วยผ่อน
คันละ
สามพัน บาท
คันละ
สามพัน บาท
ปกติผ่อน
เก้าพัน
เหลือผ่อน
หกพัน
โอ้
คิดนาน
เอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวกันเลย
อ่านะครับ
ช่วยผ่อนงวดละสามพัน
หกงวดแรก
ฟรี
ฟรีไปเลย
ค่าจัดไฟแนนซ์
ฟรี
ภาษีพรบ
ฟรี
น้ำมันเต็มถัง
ฟรี
น้ำมันเครื่องกรองเครื่อง
ฟรี
service หลังการขาย
ฟรี
บริการหลังการขายช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปี
ฟรี ให้หนึ่งปี
จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน
ฟรีถึงบ้าน
จัดส่งรถถึงหน้าบ้าน
ทั่วประเทศไทย
มีค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีสักบาท
เป็นยังไง
โอนจองเก้าเก้าเก้า
รับรับรถยังไง
ไม่ต้องจ่ายบัง
โอ้ยเฟียวเลยเฟียวเลยวันนี้ละพี่น้องเอ้ย
นะฮะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ
เอ้ย อ่า
ยังไม่ก่อนนะฮะ
ไม่มีเครดิตก็ได้
ก็ได้แต่เพิ่มเพิ่มเพิ่มดาวนิดนึง
นิดหน่อยหมื่นสองหมื่นติดมือมา
นะครับ สองสามหมื่นก็ว่ากันไป
หรือถ้าไม่เอาโปรช่วยผ่อนงวดละสามพันทำยังไง
หนึ่งสองสามสี่ห้าคันนี้รับส่วนลด
หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
แปดพันบาทเออนะครับสามแสนเจ็ดไม่ขาย
เอ อ วันนี้ขายเพียงแค่
สี่แสนหกหมื่นเฮ้ยไม่ใช่ดีกว่า
ไม่
เสียเดี๋ยว
เดี๋ยวมันมีมี
สี่สี่แสนเจ็ดลบหมื่นแปดสี่แสนห้าหมื่นสองพันบาท
อ่า
อ่าสี่แสนห้าหมื่นสองพันบาทโอ
สองพันบาท รวมขอ้งแต่งคอกซิ่งอีกสี่หมื่นบา
สี่หมื่น
ท
สี่หมื่นแปดพันห้าไม่ขายลบอีกหมื่นแปดโอ้ยากคิดยากละ
เอ้ยเอาใจเย็นอันนี้ไปอันนี้
เฮ้ยมาทางนี้
เออขายแต่รถคอกขายแต่รถคอก
คนคนละคันคนละคันคนละคันนะครับสี่แสนแปดหมื่นห้าพันบาทไม่ขายนะครับ
เออ
นะเลือกรับส่วนลดนะครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ
ครับ
เหลือเพียงนะครับสี่แสน อะไรเลย
อ่าช่างมันค่อยคิด
นะ
อันนี้บอกกันว่า
สองหมื่นเดี๋ยวได้สองหมื่น
ของแต่งไม่ต้องขอเพิ่ม
สี่ แล้ว
จัดให้ได้แน่นอน
เออ
ส่วนส่วนรถก็ได้เอาไปส่วนลดอีก
อ่า
ได้สองเด้งเลย
อ่ะนะครับ สี่ห้าคันนี้ครับรถคันละหมื่นแปดนะฮะอ่านะครับรถคันละหมื่นแปดใครเอาคันไหนทักไลน์เข้ามานะครับนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์
อ่า
แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ดนะครับเบอร์จ่าเข้มเองนะฮะแล้วก็มีไลน์นะครับบันทึกชื่อนะครับจ่าเข้มนะครับเด้งไลน์ขึ้นทันทีนะฮะอยากดูรูปคันไหนนะครับอยากดูช่วงล่างในห้องเครื่องทักไลน์เข้ามาเดี๋ยวจะ
อยากดูใต้ฝากระโปรงบอกมา
ครับอยากให้ขึ้นห้อย
เดี๋ยวส่งทีเด็ดให้
นะ นะฮะนะครับแล้วก็มีนะครับช่องทาง YouTube จ่าเข้มรถซิ่งนะครับ
ตอนนี้สามร้อยสิบคน
สามร้อยสิบ sub เฮ้ยสิบแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวก็สิบ
สามร้อยสามร้อยสิบ subscribe นะครับผมนะยังไงฝากติดตามด้วยนะฮะโอ้ยไปไหนวะโอ้ยนะเสียงดังจังเลยนะครับฝากไปด้วยกันนะครับใครหารถคอกรถบรรทุกนะครับผมทักทายกันเข้ามานะครับเพลาลอยเพลาเดิมนะครับ นะฮะ
เผาหมูสับ
ไม่มี เพลาลอยเพลาเดิมนะครับยังไงทักกันเข้ามานะครับถ้ามีเดี๋ยวจะจัดให้ถ้าไม่มีเดี๋ยวจ่าก็จัดให้เหมือนกันนะครับผม
กำลังหิว อ่า คันไหนมีเอาได้เลยคันไหนไม่มีรอ
วันนี้ ครับ รอนะฮะรอแล้วรอแล้ว
โอเควันนี้หมดเวลาแล้วสิบห้านาที
ยังเลย
อ้าว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
กูอยากขายต่อ
ไปเถอะ
ไปเถอะนะครับ
มีห้าคัน
ห้าคันรถคอกเฮ้ยมีเยอะมันมีเยอะกว่านี้นะครับ
อันนี้เอามาโชว์ก่อนห้าคัน
แต่งไม่ทันขายดิฮะ
มีก่อน จองก่อน
มีสิทธิ์ก่อน
จองที่หลัง
รอนะฮะ
สำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากกันไปก่อนกลับก่อน
ตามก่อน
กลับก่อน
นะฮะ
กลับก่อน
จะเจอกันใหม่คลิปหน้า
สำหรับคลิปนี้สวีดัน
สวัสดีครับ